โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาจับล้อกันนะครับผม นี่เลยนะครับผมไม่ล้อคอมดาวนะครับผม Adventure นะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox ดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ สเปคที่จัดมาอ้าวแกะเลย รออะไร สั่งที่สั่งมาเป็นหนึ่ง หนึ่งจุดสี่สิบเจ็ดนะ แต่ไม่รู้เห็นกล้องมันจะกลับหรือเปล่าเพราะว่าใช้กล้องหน้าเลยแหละขอแกะก่อน สั่งเป็นสี อะไรมาเดี๋ยวดูกัน ไม่รู้วัยรุ่นทำไมเขาชอบเรียกว่าโลนะ ไม่ได้เรียกว่าล้อกูไม่เข้าใจเหมือนกัน โลมันหมายความว่าไงวะวัยรุ่นช่วยบอกหน่อย นี่แกะมาแล้ว อ๋อ นี่ อุ้ย เฮ้ย เชี่ย เป็นล้อคอมนะครับผม Adventure สีขาวนะ สีเงิน สีเงินไม่ผิด สีเงินนี่ยังไง ไหนว่ากล้อง คอม คอม แอด Adventure Com Adventure นี่ เป็น หนึ่งจุดสี่ นะ สิบเจ็ด โห รายละเอียด detail เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาโฟกัสหน่อย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คอมดาว คอมดาว แล้วก็มีเขียน อ๋อ จะมีนี่มาให้มอกนะ แล้วก็ งานนี่ถือว่า ดีเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้จับ ไม่ให้ยางมันเลื่อนตอนที่ใส่ล้อนะ มีทั้งสองฝั่ง แล้วก็งานนี่ถือว่า เบาเลยน้ำหนัก ใช้ได้เลย ไม่หนักมาก เดี๋ยวขอ ตรงล้อก็จะมีสกรีนตรงนี้มาให้นะครับ Adventure Adventure นะครับผม แล้วก็รูนี้ก็เนียบ ไหนดูรอยต่อดิ รอยต่อ อันนี้น่าจะเป็นรอยต่อนะ ใช่ปะ รอยต่อของอลูมิเนียม เดี๋ยวหาก่อน รอยต่อหาก่อน รอยต่อ รอยต่อ เออ หารอยต่อไม่เจอจริง แสดงว่างานรอยต่อนี่เนียนมาก ก็ตรงนี้แหละ น่าจะเป็นตรงนี้แหละที่เป็นรอยต่อ รอยต่อของล้อนะ เออ ถือว่าเนียนเลยเนี่ย ดูดิ รอยมาแค่นิดเดียว โอเค ดูจาก อ่า ตรงนี้ก็จะมีสกรีนนะครับ สกรีนเป็น Com Adventure สิบเจ็ด หนึ่งจุดสี่ นะ ริม เป็นล้อแท้ ถ้าเขาบอกเขาบอกว่า ของแท้เนี่ย ของแท้จะเผาตรงนี้มันจะกลายเป็น เผาตรงนี้มันกลายเป็นสีขาวเดี๋ยวหาไฟแช็กแป๊บ มาแล้วไฟแช็ก ไฟแช็ก เขาบอกว่าเผาเป็นสีขาวจริงนะ สงสัยเลย ไหนลองสิ เผาแล้วจะเป็นสีขาวจริงว่าจะ ห้ามใช้ไฟลอยนะครับเดี๋ยวคอยรัก เผาเผา เฮ้ย เฮ้ยจริงจริงเป็นสีขาวจะกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิม ขออีกรอบนี้ไม่ชัด เผากันฟื้ด เฮ้ยว่ะเออเป็นสีขาวจริง แล้วกลับมาแดงเห็นไหม โอเคไม่ชัด ฟื้ด นะมันจะกลับมาแดง เขาบอกของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะ ส่วนสติกเกอร์ อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะ เดี๋ยวผมหมุนไปทางกัน อ่ะสติกเกอร์จะเป็นสีรุ้งอย่างนี้เลย แต่ว่าคำว่าเจอนี่แปลกๆนะเริ่มลอกอะ <laughs> อืมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ส่วนตัวผมชอบอ่าชอบไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นแบบสีแบบ แดงๆอย่างนี้มากกว่า ซิ่งไปหน่อย ชอบเรียบๆถามถามส่วนตัวก็ น้ำหนักเบานะครับใช้ได้เลยผมชอบเลย เดี๋ยวลองดูว่าใส่กับ ใส่กับรถเราจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะลองใส่เวฟนะดูดีว่ามันจะสวยไหม นี่ สิบเจ็ดนะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับสำหรับล้อที่เป็นล้อเอ่อ Adventure เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามีล้ออะไรที่มันแข็งกว่า ล้อคอมนี้ไหมนะครับแต่คือที่ศึกษามาที่ผมจะซื้อก็คือมี ล้อโยโกนะล้อโยโกกับล้อ เอ่อตัว Adventure เนี่ยที่ราคามันเทียบเทียบกันก็คือ หนึ่งพัน มีทอนนะก็ไปหาซื้อกันได้ในแอป แอปเอ่อ แอล แซด แอปส้มนะลองหาดูว่าราคาไม่แพงนะตัวนี้ก็ ซื้อมาก็ประมาณแปดเก้าร้อยนะได้ใช้ส่วนลดนู่นนี่นั่นก็ได้อยู่ส่วนล้อเก่าก็เป็นล้อคอมเหมือนกัน นี่ครับ ล้อเก่าเป็นล้อคอมแต่ว่ามันหนา หนามาก หนาจริง ให้ดูสภาพมันก็ กังหมดแล้วครับล้อเก่านี่ คอมดาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นปีอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะ ไม่ศึกษาแต่ว่ามันเป็นนี่ หนึ่งจุดแปดห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ เก้า อ๋อปีสองพันว่ะผลิตอาทิตย์ที่เก้าอ่ะ นี่ปีสองพันนี่ล้อเก่ามากเลยเนี่ย ใครเอาทักมาเลยนะครับคู่ละห้าร้อยแล้วกันถือว่าใช้งานมาหนัก ล้อเก่าคู่ละห้าร้อยนะสนใจในปีลึกด้วยแต่ว่าก็มีรอยตำหนิตามการใช้งานใช้มาสิบปี ก็ไม่มีปัญหาเลยนะ เออ โอเค ตามนี้ครับ แล้วก็ ใครที่ใช้ล้ออะไรกันก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมส่วนผมตัวตัวตัวผมผมจะชอบล้อคอมมากกว่านะครับ อยากลองโยโกแต่ว่า ติดใจล้อคอมนะครับล้อคอมมันสวย แล้วก็ที่ผมเลือกเปลี่ยนไซส์นี่เพราะว่า เลือกเปลี่ยนไซส์มาเป็น หนึ่งจุดสี่ เนี่ย เพราะว่าน้ำหนักของล้อ หนึ่งจุดแปดห้า มันหนักมากนะทำให้มันแบบออกตัวมันออกตัว ไม่ค่อยดีก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนนะครับผมก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสี่ ดูว่าแล้วก็เปลี่ยนยางด้วย นี่ เป็นยางเป็นไซส์ เอ่อห้าสิบ ห้าสิบร้อยนะ เปลี่ยนยางหน้า แล้วก็เดี๋ยวเอายางหน้านี้ อันนี้ยางผมเพิ่งเปลี่ยนกัน เอายางยางหน้านี้ไปใส่ยางหลัง แล้วก็เอานี้ มาใส่ล้อหน้าแทนนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูเลยว่าจะเป็นยังไงและใส่สวยแค่ไหน Let's go ไป โอเคครับทุกท่าน ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยเป็นล้อ Com Adventure นะครับ ดูครับทรง เป็นไงครับ สวยไหม อันนี้ยางหน้า ห้าสิบร้อยนะ ส่วนข้างหลังเป็น หกสิบเก้าสิบ อือหือเป็นไง สวยมากนะครับผม สวยมากสวยมาก เดี๋ยวผม insert ภาพสวยๆก่อนที่จะจบคลิปแล้วกัน ไป โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปเวฟร้อยสิบนะครับผมก็ ยังไม่ได้ลองใช้งานเดี๋ยวลองใช้งานก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับล้อ หนึ่งจุดสี่ Com Adventure นะครับแต่ว่าผมไปถามช่างมาช่างบอกว่าโยโกแข็งกว่านะครับแต่ว่าผมจะลองใช้อันนี้ดูก่อนเพราะว่าซื้อมาแล้วนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สำหรับเวฟร้อยสิบสวัสดีครับไป